เรือดำน้ำเมดอินไต้หวันลำแรกได้ส่งลงทะเลเพื่อทดสอบสมรรถนะทุกอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผู้นำไต้หวันได้ตั้งชื่อว่า ROCS ไหขุน SS 711 นะครับ นอกจากตั้งเป้าหมายส่งมอบ 3 ลำภายในปี 2025 แต่ในขณะที่กำลังเร่งหาแหล่งที่มาของเทคโนโลยีเหล่านี้ในต่างประเทศนั้นก็ต้องเจอต่อ สำหรับงบประมาณนั้นก็ยังไม่ได้จัดทำ สสฝ่ายค้านย้ำต้องทำตามระเบียบวาระเรือดำน้ำสีดำขนาดมหึมาเป็นเรือดำน้ำกำลังหลักในกองทัพเรือไต้หวันปัจจุบันระดับเจี้ยนหลงมีชื่อว่าไหหลงและไหหูผลิตโดยเนเธอร์แลนด์แต่ตอนนี้นั้นไต้หวันสามารถสร้างเรือดำน้ำได้เองลำแรกและส่งลงทะเลเพื่อทดสอบสมรรถนะเมื่อ 28 กันยายนที่ผ่านมา คุณหวังซีอดีตที่ปรึกษากองทัพเรือบอกว่าเราสร้างเรือดำน้ำเองได้แล้วจริงหรือเริ่มสร้างเมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้เลยไม่มีใครมาสอนเราแม้แต่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็ยังไม่แน่ใจแต่เมื่อตัดสินใจแล้วก็ต้องมุ่งไปข้างหน้าเคล็ดลับสร้างเรือดำน้ำเมดอินไต้หวันเริ่มต้นจากศูนย์ผู้นำไต้หวันกำหนดตัวผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองให้นายหวังสู่กวางเป็นหัวหน้าทีมช่วงแรกก็ตระเวนหาแหล่งที่มาของเทคโนโลยีทั้งสหรัฐแคนาดาญี่ปุ่นและเกาหลีแต่ก็ต้องเจอต่อ อดีตที่ปรึกษากองทัพเรือไต้หวันระบุเพิ่มเติมว่าคือเราต้องไปติดต่อกับหลายประเทศหาช่องทางเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องส่งคนไปลองคุยดูก้าวสำคัญของการสร้างเรือดำน้ำเองก็คือ แหล่งที่มาของเทคโนโลยีมีคนยินดีมาให้คำแนะนำมาสอนเราก็หมายความว่าเราก็มีโอกาส นายหวังสู่กวางหัวหน้าทีมสร้างเรือดำน้ำไต้หวันได้ประกาศอย่างฉะฉานว่าจะสามารถสร้างเรือดำน้ำครบ3ลำได้ภายในปี 2025 และลำที่ 4 ในปี 2027 ซึ่งนายชิวกัวเจิ้งรัฐมนตรีกลาโหมไต้หวันก็บอกว่าทุกอย่างนั้นก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ส่วนที่นายหวังประกาศอย่างนั้นแสดงว่าเขามีความมั่นใจที่จะทำได้ส่วนฝ่ายค้านก็ขอให้รัฐบาลทำตามระเบียบวาระของสภาในการพิจารณางบประมาณสสรัฐบาลนั้นก็บอกว่าเรามีความสามารถถึงขนาดนี้หากมีงบประมาณเพียงพอมั่นใจว่าการตัดสินใจของผู้นำไต้หวันถูกต้องกฤษณัย สายประภาสรายงาน